ในตอนนี้คุณผู้ชมนั้นกำลังจะหาวิธีการลง Osiris ในแบบยากกันอยู่ใช่ไหมผมว่ามันมีการลงกันได้อย่างไร แล้วก็ loop skill นั้นมันเป็นอย่างไรนะผม วันนี้ผม Professional Gamer ก็จะมาเสนอวิธีการลง Osiris ในแบบยากให้กับคุณผู้ชมกันนะผม อันดับที่ หนึ่ง เรื่องการยืนตำแหน่งของปาร์ตี้นะผม ในส่วนนี้ก็เป็นจุดสำคัญในการลงดันด้วยอีกเช่นกันนะผม ถ้าหากคุณยืนผิดตำแหน่งเนี่ยมันอาจจะส่งผลร้ายแรงต่อปาร์ตี้ของเราได้นะผม โดยที่เราเล่นเนี่ยก็เป็นปาร์ตี้ที่ไม่ได้มีของอะไรมากมายนะผม ถ้าอยากผ่านไปด้วยกันก็ต้องมีความเข้าใจ แล้วก็เป็นทีมเวิร์กต่อกันด้วยนะผม จากนั้นก็ให้ทุกคนในปาร์ตี้เนี่ยก็จัดการเรื่องเสาของตัวเองครับผมว่าใครจะยืนเสาที่ หนึ่ง เสาที่ สอง เสาที่ สาม เสาที่ สี่ ซึ่งในเสาของดันเนี่ยก็จะมีอยู่ สี่ เสาด้วยกันนะผม โดยเราจะวางตำแหน่งดังต่อไปนี้นะผม โดยแท้งเนี่ยแท้งก็ยืนอยู่ตรงกลางห้ามขยับไปไหนเลยนะ ผมขอให้แท้งนั้นพยายามยืนอยู่ตรงกลางให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะไม่เป็นการยากลำบากต่อการที่เสามันจะเคลื่อนที่นะผมอ่ะแล้วก็ในส่วนที่สองก็คือให้พระนั้นยืนอยู่เสาแรกก็คือเสาแรกที่เสามันจะปล่อยออกมาเนี่ย skill บอสมันจะปล่อยเสาออกมาก็คือเสาแรกมันจะเกิดทางด้านซ้ายล่าง ก็ให้พระนั้นยืนอยู่กับแท้งเพื่อที่จะ heal tank ไปเรื่อยๆ แล้วก็พยายามที่จะไม่ให้แท้งตายผมเพื่อที่จะไม่ทำให้บอสมันหลุดไป แล้วก็เสาที่สองในเสาต่อมาก็คืออยู่ทางด้านล่างขวา แล้วก็เสาที่สามก็อยู่ทางด้านขวาบน แล้วก็เสาสุดท้ายก็อยู่ทางด้านซ้ายบน โดยตำแหน่งเสาที่สอง เสาที่สาม เสาที่สี่นั้นก็ให้เป็นเรื่องของปาร์ตี้ไปว่าใครจะรับหน้าที่เสาไหนในการบังเสานะครับผม จากนั้นก็ให้ทุกคนนั้นยิงบอสให้เลือดลดเหลือประมาณสัก หกสิบหกถึงหกสิบแปด หลอดก็พอนะผม เพราะว่ามันจะเรียกลูกก่อนนะผม จากนั้นเราก็ค่อยเดินเข้าไปตีบอสใหม่นะฮะ เพราะว่าเลือดลดเหลือประมาณ หกสิบห้า หลอดเนี่ยมันก็จะเกิด cutscene ขึ้น เมื่อเกิด cutscene ขึ้นเนี่ยตอนที่มันเรียกลูกเนี่ยลูกมันก็จะหายไปหมดเลยนะผม มันก็จะง่ายต่อการยิงบอสของเราต่อไป หลังจากที่ cutscene เกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็ต้องให้พระนั้นมาบังเสาแรกไว้ก็คืออยู่ตรงกลางนั่นแหละ แล้วก็บังเสาแรกไว้ พยายามอย่าให้ลำแสงเลเซอร์นั้นเข้าไปหาบอสนะผม และต่อจากนั้นก็ให้ตัว damage ทั้งสามคนนั้นไปวางบ่อทางด้านรอบๆของเสาของตัวเองนะผม เมื่อพวกเราวางบ่อกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มาทำ damage ต่อบอสให้มันได้มากที่สุดนะผม แล้วก็รอจังหวะที่มันทุบพื้นเนี่ยแล้วก็ให้พระนั้นไปบังเสาแรกเอาไว้นะผม จากนั้นเราก็ทำ damage ต่อไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ประมาณสักพักหนึ่งเนี่ย แล้วก็ให้ทุกคนนั้นไปประจำเสาของตัวเองนะ ในส่วนผมนั้นก็อยู่ทางด้านเสาสองก็คือล่างขวานะผม และต่อจากเนี้ยเมื่อมันทุบพื้นเสร็จเนี่ยมันก็จะพ่นน้ำลายก็คือให้เราไปวางบ่อเหมือนเดิมนะผม แล้วก็มาวางบ่อนะฮะ ต่อจากนั้นเราก็ไปทำ damage ต่อโอซิสกันต่อไปนะผม นี่คือ loop ของมันแบบง่ายๆ แล้วมันก็จะเรียกลูกออกมา พอมันเรียกลูกออกมาเนี่ยเราก็เคลียร์ลูกกันก่อนผม เพื่อที่มันจะง่ายต่อแท้งไง เพื่อที่แท้งมันจะได้ไม่ลำบากจนมากเกินไปผม แล้วก็เคลียร์ลูก แล้วก็ยิงบอสต่อไป ยิงบอสต่อไปประมาณไหนก็ประมาณสักพักหนึ่งผมมันก็จะให้เรานั้นไปวางบ่อเหมือนเดิมนะผมแล้วก็ออกจากตัวบอสเพื่อที่จะไปวางบ่อนะผมอ่าตอนนี้ผมก็จะรอวางบ่อกันอยู่นะผมเมื่อเราวางบ่อเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะทุบพื้นแล้วก็จะเรียกเสาออกมานะผมเนี่ยตอนนี้เราก็มาบังเสาสองไว้ทุกครั้งที่มันทุบพื้นเนี่ยเสามันจะเกิดแล้วเมื่อมัน ทุบพื้นครั้งต่อไปเนี่ยเสาสามมันก็จะเกิดแล้วก็ทุบพื้นครั้งต่อไปเสาสี่มันก็จะเกิดก็ loop ไปเรื่อยๆนะผมตาม damage ของเราถ้าเรา damage เริ่มแรงแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ถึงเสาสี่แน่นอนนะผมตอนนี้ผมก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ก็อาจจะมีเสาสี่กันเกิดขึ้นนะจากนั้นเมื่อได้สักพักหนึ่งเนี่ยเราก็อย่าลืมวางบ่อด้วยนะผมแล้วก็กลับมาวางบ่อเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะ ซึ่ง loop วางบ่อเนี่ยมันอาจจะไม่ตายตัวนะผมมันอาจจะต้องกะระยะเอาเองสักเล็กน้อยนะผม แล้วก็เราก็มาเคลียร์ลูกแล้วก็มาทำ damage ต่อบอสต่อไปเรื่อยๆนะผมโดยจังหวะนี้เราก็ยิงบอสต่อไปเรื่อยๆแล้วก็อย่าลืมจังหวะที่เราจะต้องไปวางบ่อด้วยนะ ยิ่งบอสมันใกล้ตายเนี่ยพวกเราก็ยิ่งชะล่าใจใช่ไหมยิ่งซัดกันใหญ่เลยนะผมมันก็จะมีเสาเนี่ยพอมันกระโดดปุ๊บเนี่ยเสาสามก็จะเกิดแล้วนะผมอ่าพอเสาสามเกิดเนี่ยแต่ว่าในตอนนี้พวกเรานั้นยังไม่ได้วางบ่อเลยแต่ว่าบอสมันใกล้จะตายอยู่แล้วแหละแล้วก็ยิงให้มันตายไปเลยแล้วกันนี่ฮะ โอเคครับสวัสดีผม Professional Gamer คงต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเราด้วยผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย